ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมาใส่จั่นครับ เอาจั่นซิ่งมาใส่ครับ เทื่อมีปลาค่อปลาดุกเข้าเนาะครับเนาะ นี่มาเบิ่งจั่นซิ่งครับ บ่าวไก่พอจะมาฮอดครับ นี่จั่นซิ่งของบ่าวไก่พี่น้องผม นี่จั่นซิ่งครับ หรือว่าลอบดักปลาจั่น แต่บ้านบ่าวไก่เอิ้นจั่นครับ บ่าวไก่มาเอามาได้ 12 หลังครับ 12 หลัง บ่าวไก่ก็จะใส่แถวนี้แหละครับ ใส่ฝั่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฝั่งทางนี้ย้ายออกไป แล้วก็ใส่สุดๆ นี่ เพราะว่ามื้อวานนี่เฮามายิงปลานี่ บ่าวไก่ขึ้นต้นนี่ครับ บ่าวไก่ยิงลงหั่น มันมีปลาค่อตัวใหญ่อยู่ครับ บัดเทื่อมันมีปลาเข้ามาจั่นเฮา เข้าจั่นเฮาอีก จั่งว่าบ่าวไก่เอาจั่นมาใส่ มาครับ มาเบิ่งวิธีการใส่ เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาใส่ ให้จัดการอุปกรณ์ก่อนครับพี่ คราวเดียว เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาลงไปใส่เบิ่งว่าสิใส่ลักษณะใด กะสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งจักสองหลังสามหลังเนาะพี่น้องเนาะ คันใส่เบิ่งเบิดกะใส่คือกัน บ่แตกต่างกัน แตกต่างตั้งแต่พื้นที่ ตั้งแต่หม่องมัน หม่องใดเป็นตาใส่เฮากะใส่นะครับ ไม้ใดเป็นตาคือ ปลาเป็นตาเข้ามาไข่ มาลี้ มาหลบ มาซ่อน เฮากะจั่งใส่เนาะครับเนาะ จั่งใดจั่งถ้าติดตามรับชมกันครับผม ครับ หน้าตาของจั่นซิ่ง นี่เป็นทางเข้าทางง่าเพิ่นครับ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ชัดเจนเนาะ จั่งถ้าติดตามกันครับ ได้ตำแหน่งใส่แล้วครับ บ่าวไก่ก็สิเอาลงนี่ครับพี่น้องผม บ่าวไก่สิเอาลงจุดนี้ เฮาสิเอาทางง่ามัน มันก็สิมีสองทางนะครับ ทางตัวนี้เอาไว้ข้างบน ง่ามันให้มันลอยๆ ขึ้นมา จากพื้นมันนะครับ จากพื้นมันให้มันลอยขึ้นมา บ่าวไก่สิใส่นี่จุดแรก ก็เอาตูดมันห้อยไว้นะครับ ฟูน้ำไว้ กะซั้นบ่ได้พี่น้อง มันตาย นี่ เอาไว้ประมาณนั้นสิละครับ ประมาณนั้นสิละ บาดเฮาก็เอา หาไม้ เอาหญ้านี่ปกไว้ ปกไว้บังไว้นะครับ ปลาก็มา ก็สิประมาณนี้แหละครับ ใส่ง่ายๆ ครับ จั่นด่าง เอาปัดข้างหน้าออกเป็นแปน เพิ่นอยู่ ก็สิประมาณนี้นะครับ เนี่ยปกไว้ นั่นแล้วนะครับ หลังหนึ่ง เอาหาหม่องใส่อีกครั้งที่สองครับ อาทิแถวๆ นี้นะครับ ใกล้ๆ กันนี่ละ เผื่อมีปลาเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับนี่ ตำแหน่งแนวนี้ เป็นหนังจั่งซี้ครับ เป็นเฮ็ดเป็นช่องเข้ามาครับ เป็นช่องเป็นทางเข้ามา นี่เป็นแปนครับพี่น้อง มันจั่งเข้ามาดี หลังจากที่เราเฮ็ดเป็นแปนแล้วก็วางเลยแล้วครับ นี่ นั่น บ่ยากครับจั่นอันนี้ นะฮะ ใบตองที่เราปัดออกมา ไว้ เอาปกจักหน่อย นะ เดี๋ยวนะครับ สองหลัง นะ ใส่ง่ายๆ ครับ ใส่บ่ยาก จั่นซิ่ง บ่าวไก่ก็ขยับไปใส่แถวนั้นนะครับ นี่ ก็หาใส่นำเป็นหม่องเป็นผงเข้ามา มันสิเป็นผงเป็นลักษณะ เป็นแง่แหลมเข้ามาจั่งซี้ เราก็หาใส่ คือหม่องนี้บ่าวไก่ก็สิใส่บังป่าหญ้านี่ครับไว้ ตำแหน่งบังป่าหญ้าไว้ นี่จั่งซี้ครับ นี่ ออกเป็นแปลนคือเก่า <coughs> เอ้า เป็นแปลนครับ น่ะ เอาออกมาส่ำหนึ่งเขาก็วางเลยครับ ว่าแต่ให้จั่นเฮาคืนน้ำไปเด้อครับ จั่นบ่ได้ปลาสิตาย ถ้ามันเข้ามา ตกออก หาหญ้าก่อนครับ ซ่าซ่าเอาทั้งหมดแล้วพี่น้อง ปกบังไว้ เรียบร้อยครับ เอา เดี๋ยวให้บ่าวไก่ใส่แล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับ วิธีการใส่จั่น บ่าวไก่ก็เหลืออยู่หลายหลังอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ใส่แล้วจั่งถ้าติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องผม ครับผม บ่าวไก่ก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจั่งถ้ามาติดตาม ว่ามันสิเข้าจั่นเฮาบ่ สิมีปลาตัวใดเข้าบ่ อีกจักมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งมาเบิ่ง จั่งมาติดตามเบิ่งว่าสิมีปลาเข้าบ่ มันก็บ่เข้าไวปานใดนะครับพี่น้อง ข้ามคืนหรือคืนหนึ่งหรือสองคืน นี่บ่าวไก่ใส่นี่ครับ นี่นะครับ ตำแหน่งหนึ่ง บ่าวไก่ใส่ไว้ อีกหลังหนึ่งก็อยู่นั่นครับ บ่อนอุ่มเขียวๆ นะครับ อ้าว จั่งใดจั่งถ้าติดตามเบิ่งครับ เทื่อมันหมานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลุ้นไปนำกันเด้อครับพี่น้องผม ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคดอนบกพาเลาะ พาพี่น้องมายามจั่นครับ หรือว่ายามลอบครับ ลอบซิ่ง จั่นซิ่ง บ่าวไก่เอิ้น ทางบ้านบ่าวไก่เอิ้นจั่นครับ คันใส่เป็นแนวนี้ แต่ทางภาคกลางอาจจะเอิ้นดักลอบนะครับเนาะ นี่บ่าวไก่ใส่ไว้นี่มื้อวานนะครับ มื้อนี้ลองมายามเบิ่งว่าจะมีโตบ่ ใส่มื้อวานนี่ครับพี่น้องผม บาดนี้มื้อนี้ก็เลยมา ทีแรกว่าสิเอาไว้จักสองมื้อสามมื้อ อดบ่ได้พี่น้อง มายามเบิ่ง <laughs> มารอลุ้นนำบ่าวไก่ครับว่าสิมีจักโตบ่ มีถุงผะแยงเปล่าครับ มาได้ยัง มาใส่ไว้นี่ ทั้งเบิดบ่าวไก่ใส่ไว้ 12 หลังครับ แต่ว่าก็จักสิพาพี่น้องยามเบิ่งจักหลังละ เบิ่งซะก่อน หลังใดเป็นตายามก็จั่งยาม หลังใดบ่คือก็บ่ยามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งซื่อๆ ไปครับ ไปถ่าติดตามนำบ่าวไก่ครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่ง สิมีปลาบ่ บ่าวไก่ใส่ไว้นี่ครับ หลังนี่คือบ่มีปฏิกิริยาอิหยัง บ่ติงเลยครับหลังนี่ บ่ติงก็เอาไว้นี่ ลุ้นหลังต่อไป บ่าวไก่ใส่ลีไว้นี่ครับ ใส่ละ มีบ่ บ่มี บ่ตำเลยครับ บ่ตำเลย ไป เบิ่งต่อไป ใส่มื้อวานนี่ครับ มายามไวโพดบ่ จักสองมื้อว่าจั่งสิมายาม สองมื้อสามมื้อ สิบ่พอได้ป่นแน่บ่มื้อนี้ นี่ครับหลังหนึ่ง อู้ย อุ้ย มีบ่หลังนี่ คันมันมี คันมันถืก ทั้งหลังนี่มันสิเป็น มันสิต่ำ มันสิใบตองใบไม้ มันสิตกออกครับพี่น้อง อันนี้มันเงียบอยู่ มันบ่มีบ่จัก มันบ่ถืก แม่นอีหลีครับ บ่มี บ่มีครับ อันนี้ ไม่มีก็เอาไว้นั่นแหละ สิบ่ได้ผลบ่ บุญเมืองหลังนี่ครับ หลังนี่ก็ยังน้ำสีขุ่นๆ หึ ยังมีแต่เขียดนี่ว่า เขียดนั่งขะเมาอยู่นี่ พี่เจ้านี่ว่ามันเฮ็ดให้มันน้ำมันขุ่น มีอยู่บ่ บ่มีครับ เขียดตัวนี้ละคือมันเฮ็ดให้น้ำมันขุ่น ขี้ตั๋วกันเว้ยหมอนี่ เจ้าเขียดน้อย เขียดจิกครับ เขียดจระจิก เขียดเขียว หลังนี่ก็เป็นน้ำขุ่นๆ ครับ เขียดตัวเก่าหนูมาเฮ็ดอยู่นี่อีก นี่ครับนี่ มันจะเป็นลักษณะ นั่นๆๆ มีอยู่ครับ มีอยู่ ตำอยู่พี่น้อง นี่มันน้ำมันขุ่นๆ จังซี่ครับ นี่ สงสัยสิมีตัวนะครับ นะ ดิ้นนะครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ได้ลุ้นนะครับ ปลา อุ้ย เฮึด ไป อุ้ย แพ็คสาม บ่แม่นแพ็คคู่พี่น้อง แพ็คสาม แพ็คสาม อุ้ย สามตัวครับ สามตัว พู้นล่ะ สามตัวครับ สามตัว เอาขึ้นโคก เอาขึ้นโคกก่อน หลังนี่สามตัวครับ นี่ สามตัว จั่นหลังน้อยๆ หรอกครับ เขามาจากไหน อัดสามเพิ่นว่าเด้นี่ ตำรวจจับซะเนาะ อัดสามนี่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยสองตัว <laughs> มันๆ แล้วครับ มื้อนี้สามตัวแล้ว หลังเดียว เขาหลังเดียวสามตัว เนี่ย บ่าวไก่เอากันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อย่าดิ้น เอาตัวใหญ่ก่อนละ คันแดง จั่งใดก็ให้บายของใหญ่ก่อนละ โอ้ย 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 คือดิ้นดีแท้ เข้าสามตัวเลย หลังเดียว นี่ครับ กำเต็มมืออาญะเลยครับ ใส่นี่ ใส่ 5-6 ขีด เว้ย มันสิบ่ได้เลียทั้งพระทั้งโยมซะเนาะ อย่าดิ้น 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 นี่ จกเหงือกก่อน เอ้า ขนาดจับเหงือก คันเฮ็ดแฮงก็ย้านขังบ่ได้ดนมื้อพี่น้อง ขังไว้ถ้าป่นถ้าต้ม นะ ลายที่สอง เฮ้ย เฮ็ดรุนแรงแต่เพิ่นนี่ โอ้ หางตีกล้องเลย บ่อยากเข้ากล้องเลยนี่เพิ่นนี่ นะ เหลืออีกหนึ่งตัว ขนาดใส่ตุ้งว่านนี่ครับพี่น้อง ตำจนหน้าแตกเบิดพุ้นล่ะ ขนาดใส่ไปว่านนี่ครับ ตำจนหน้าแตกเลย เกล็ดบ่เหลือเลย สามตัวครับ สามตัว หลังเดียว อ่ะ เดี๋ยวบ่าวไก่เอาลงไปใส่ไปอีกก่อนพี่น้องผม เถื่อมันหมานอีก ใส่วิธีเก่าที่เดิมนี่แหละครับ อยู่นี่อย่าลักหนีดิ ปลาก็เลย นี่ บ่าวไก่ก็ลงแนวนี้เลยครับพี่น้อง มาปกจักหน่อยบัดนี้ เรียบร้อย ไป ต่อไป หลังนี้เป็นจังได หลังนี้มันหยังนี่ หัวเสียบกี่ดี มีบ่ ที่มีแต่หัวเสียบ หลังนี้บ่มี มีปลากระเดือตัวเดียวคือหัวเสียบจังซี่ นี่ครับพี่น้องผม หัวเสียบกี่ดีเลย นะ บ่มี มีปลาตัวเดียว หัวเสียบ หัวเสียบ ตัวเดียวก็เอา นี่หลังนึงครับ มีบ่หลังนี้ หลังนี้บ่มีครับ บ่ตำเลย หลังนี้บ่ตำ เดี๋ยวบ่าวไก่สิเข้าไปเบิ่งมอนั่นก่อนพี่น้องผม ไปยาก ถ้าติดตามกันครับ ถ้าเบิ่งตอนบ่าวไก่ไปเบิ่งออกมาซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้อง สรุปแล้วว่าได้สามตัวครับ พยายามมันก็บ่ถืก มันบ่เข้าเลยครับ น้ำก็บ่ขุ่น ไม้ก็ยังอยู่สภาพเก่า สรุปแล้วว่าเฮาได้สามตัวครับ หมานๆ มื้อนี้สามตัว ใส่ไปมื้อวานก็มายาม ที่แรกบ่าวไก่ก็ว่าสิเอาไว้จักสองสามมื้อนะครับ จั่งสิมายาม ก็พอดี จั่งได๋ล่ะ คิดว่าหามันถืกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมายามให้พี่น้องผมเบิ่ง มันจั่งบ่โดน หลายมื้อหาปลามันตาย แต่ขนาดตายอยู่มื้อวานนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ หนามัน มันตำดัง ตำอันนี้หลายก็แตก หน้าแตก นะ ตัวนี้พาเข้า ตัวนี้ก็ตัวแม่คือกันนี่ครับนี่ คิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้นะ ยาวๆ ปลาตัวยาว น่า บ่าวไก่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ตัวแม่ตัวผู้เบิ่งลักษณะเนาะ ตัวสั้นๆ ก็เป็นตัวแม่ ตัวยาวก็น่าสิเป็นตัวผู้ไปซั่นนะครับ มันๆ นะครับ ดำปี๋แล้วครับ น้ำใส น้ำใสปลาตัวดำ ครับผม ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ วิธีใส่จั่นหรือว่าดักลอบ ลอบดักปลาใส่จั่น บ่าวไก่เอิ้นจั่น หลังน้อยๆ เอิ้นจั่น คันสิใหญ่แหน่จักหน่อย ส่ำอันนี้ก็ลอบคือกันครับ ก็เอิ้นลอบคือกันครับ ภาษาภาคกลางเนาะครับเนาะ ก็ดักลอบกูลอบคือกันล่ะครับ แต่ว่าก็เอิ้นกันคนละอย่างคนละภาคนะครับเนาะ วิธีใส่ ใส่ง่ายๆ ครับ สไตล์บ่าวไก่ ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องมายามมึงอีกครับ